สวัสดีครับผมวัดพระสวยครับวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะนำพระมาให้เช่าบูชาและรับชมกันนะครับเดี๋ยวเริ่มองค์แรกเลยนะครับ นี่ครับวันนี้ได้ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้มา2องค์ครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายครับ ปี39นะครับสมเด็จวัดบางขุนพรหม เป็นพิมพ์เส้นด้ายทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้ นี่ครับ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับเห็นไหมครับ ฝุ่นนี่ยังฉาบด้านหน้าเต็มเลยนะครับแสดงว่า ไม่ได้โดนสัมผัสอะไรเลยนะครับนี่แล้วก็ตายางนี่ก็คมชัดเต็มใบเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เอาองค์ละ300นะครับมีกล่องเดิมๆเลยครับ องค์ละ300บาทนะครับพี่ๆสนใจก็เพิ่มไลน์ที่เบอร์โทรได้นะครับแล้วก็ทักมานะครับ นี่องค์ต่อไปก็เป็น หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับเป็นพิมพ์กรรมการ เป็นพิมพ์กรรมการเล็กนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้จะเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ นี่ครับมีกล่องเดิมครับ ปี 2544 นะครับ เขาเรียกว่ากรรมการพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับ นี่จมูกยังสวยเดิมครับ องค์นี้ถือว่าดูง่ายผมส่องให้ดูนิดครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะมีรอยเหมือนตุ๊ดตู่ตอกอยู่นะครับ แล้วก็ดูใบหน้านี่ครับองค์นี้นี่สวยเดิมเลยครับ คาบไขว่านเดิมๆนี่สกรุ่นนี้เป็นรุ่นยินนิยมเลยนะครับสกปี44นี่ครับ สวยครับองค์นี้สวยจริง เอา 1,000 นะครับองค์นี้ 1,000 บาทนะครับเป็นพิมพ์กรรมการ นี่ครับ องค์นี้เอา 1,000 นะครับ องค์ต่อมา วันนี้ได้หลวงพ่อแพรมาชิ้นเดียวครับเป็นพิมพ์พระรอด เป็นรุ่นแรกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระรอดรุ่นแรกนะครับปี06ครับ นี่ครับ เลี่ยมแบบ โบราณเลยครับ นี่ครับลงรักนะครับ รุ่นแรกครับด้านหลังนี้เป็นยันอันนี้เขาเลื่อมปิดพลาสติกแบบรุ่นเก่ามานะครับนี่ครับรุ่นแรกนะครับปี06เนี่ยผมเอาแค่400นะครับรุ่นแรก พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็จะเล็กกว่านี้นิดนึง400ครับเบาๆเลย องค์ต่อไป ก็เป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนครับ นี่คะแนนหลังยันมิครับหลวงพ่อกวย วัดพระปางนะครับ นี่ปี15นะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสก นี่หลวงพ่อกวยวัดพระปาง จังหวัดสิงห์บุรีครับ นี่เห็นไหมครับองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เรียกว่าคมชัดลึกมากครับองค์นี้นี่ครับ เอา500นะครับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เป็นมาตรฐานเลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นรูปแบบ ด้านหน้าเป็นพระพิมพ์09ของหลวงพ่อแพรนะครับแต่ว่าหลังเรียบเนื้อผงน้ำมันแบบนี้เล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงน้ำมันครับ ส่องให้ดูครับ นี่ครับ เอา400นะครับ สมเด็จ ล้อพิมพ์พ่อแพรนะครับหลวงพ่อกวย เอา400ครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อผาด วัดดงตาลนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับเอามาบรรจุกุที่ วัดดงตาลในสมัยหลวงพ่อผาดนะครับองค์นี้เป็นพระดูง่ายมากครับ ผงเดิมแต่ว่าหย่อนสวยไปนะครับ ส่วนมากพระจักกุนะครับนี่ผมคนพื้นที่นะครับพระจักกุนี่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้หมดครับหาสวยๆ น้อยมาก นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้เยอะๆเยอะมากครับ เนี่ยครับยังพอเห็นพิมพ์นะครับมี ขี้กุเดิมๆครับ ตอนนี้ก็ราคาเบาๆมากๆเลยครับผมเอา1,000ครับองค์นี้นี่ครับพระดูง่ายนะครับ นี่ครับผมเอา1,000นะครับองค์นี้ นี่ยังพอเห็นพิมพ์มีคราบกุเดิมๆครับ องค์นี้ก็เป็นย้อนยุคครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคปี27พิมพ์ขี่ไก่องค์นี้สวยครับนี่ ผงเดิมเต็มๆครับ นี่ องค์นี้ขี่ไก่ปี27นะครับเอา500ครับนี่ขี่ไก่ยอดนิยมนะครับพิมพ์ขี่ไก่5เส้นครับ จะเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ของเขานะครับพวกยุคหลังๆเนี่ยจะไม่เหมือนยุคแรกนะครับ96เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นปลาปี27นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยผงก็เต็มเหมือนกันนะครับ ปลานี่ผมเอา400ครับ นี่ครับ27นะครับ ถือว่าสวยครับ สร้างออกที่วัดบางนมโคนะครับ นี่ผมให้ดู เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเอกลักษณ์พิมพ์จะไม่เหมือนยุคแรกนะครับนี่ครับพระไม่เก๊นะครับ นี่เอา400ครับ ครับวันนี้ก็ มีกิ่งอีกอันหนึ่งครับนี่กิ่งองค์นี้ผมไม่ทราบที่ครับ เนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปไก่รูปอะไรนะครับเป็นกระไหลทองครับ นี่ครับก้นกึ่งนี่พระแท้นะครับ พระแท้ดูง่ายครับเป็นพระกิ่ง เนี่ยครับไม่ทราบที่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเก่านะครับเนี่ยคาดว่าประมาณ 2,500 กว่าๆเลยครับ พระเนี่ยครับ ผมเอาแค่200พอครับองค์นี้เนี่ยครับเอา200นะครับ ครับวันนี้ก็ลาเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนและติดตามกันครับผม